รายงานผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 3 ประจำเดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน 2563 คณะบริหารธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจขอแสดงความยินดีกับอาจารย์ดร.ภาคภูมิหมีเงิน อาจารย์ประจำสาขาระบบสารสนเทศ ที่ได้รับคัดเลือกโครงการพัฒนาทักษะกำลังคนของประเทศ Reskill Upskill New Skill เพื่อการมีงานทำและเตรียมความพร้อมรองรับการทำงานในอนาคต หลังวิกฤตการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 และได้รับจัดสรรงบประมาณจากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จากการส่งโครงการหลักสูตรประกาศนียบัตร Non Degree สาขาวิชาชีพวิทยาศาสตร์ข้อมูลเชิงธุรกิจ กลุ่มทักษะของหลักสูตรที่ 7 Data Science เข้าร่วมพิจารณา โครงการจัดทำสัญญาทุน โครงการบัณฑิตพรีเมียม บริษัท CPO จำกัดมหาชน ประจำปีการศึกษา 2563 เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารคณะบริหารธุรกิจ วันที่ 25 พฤษภาคม 2563 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ระบิน พ้นภัย คณบดีคณะบริหารธุรกิจ มทร.อีสาน ได้มอบใบประกาศนียบัตรให้กับนายภานุ แพนไทยสงฆ์ นักศึกษาสาขาการบัญชี ผู้ชนะการประกวดการออกแบบ BA Family Core Value ประจำคณะบริหารธุรกิจ ภายใต้ผลงานชื่อ ปีกเรือ ในวันที่ 19 มิถุนายน 2563 นายสอนชัย กิจเนตรี ศิษย์เก่าสาขาการตลาด ได้บริจาคเจลแอลกอฮอล์แบบขวดและแบบซอง จำนวน 400 ชุด ให้แก่คณะบริหารธุรกิจ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคไวรัสโคโรนา 2019 ณ ห้องสืบค้น อาคารคณะบริหารธุรกิจ โครงการตรวจประเมินรายงานการประกันคุณภาพการศึกษาภายในระดับหลักสูตร ประจำปีการศึกษา 2562 เพื่อให้เป็นไปตามที่สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา ระดับอุดมศึกษา พ.ศ. 2557 ระบุตัวบ่งชี้และองค์ประกอบตามเกณฑ์มาตรฐาน ประสิทธิภาพของการจัดการศึกษา และได้ดำเนินการจัดทำรายงานการประเมินให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น โดยมีรายการดังนี้ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการ ได้คะแนน 3.36 ระดับคุณภาพ ดี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการตลาด ได้คะแนน 3.56 ระดับคุณภาพ ดี หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต ได้รับคะแนน 3.42 ระดับคุณภาพ ดี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ ได้รับคะแนน 3.60 ระดับคุณภาพ ดี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ได้รับคะแนน 2.90 ระดับคุณภาพ ปานกลาง หลักสูตรบัญชีบัณฑิต ได้รับคะแนน 3.36 ระดับคุณภาพ ดี หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการเงิน ได้คะแนน 4.07 ระดับคุณภาพ ดีมาก หลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิต ได้รับคะแนน 3.53 ระดับคุณภาพ ดี สรุปผลการตรวจประเมินรายงานการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน ระดับหลักสูตร ประจำปีการศึกษา 2562 ค่าเฉลี่ยรวมของทั้งคณะ 3.49 ระดับคุณภาพดี